คนวันนี้เราก็อยู่กัน โอ้ยมันตัวปวดจริงๆเลย คนไหนวะ อี คนกำลังจะเปิดคลิปโว้ย เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันใน Blox Fruits ซึ่งอยู่ในช่วง เทสโลกหนึ่งกันนะครับอืมซึ่งก็อย่างที่เห็นไปแหละเนาะ เอาเอาเอา ขอโทษขอโทษเล็งผิดขอโทษอยู่ใต้ตีนเลย นี่อะไรวะ นี่ไง โอ้ย โอ้ยโอ้ย น้อยว่าเราควรเอาไงต่อเฮ้ยแต่ว่าเราควรเอาไงต่อ เฮ้ยมันยังไม่หยุดอีก ไม่รู้สิ ฆ่ามันไง อี ไปไหน ไถเลย เอ๊ะเอ๊ะ วิ่งเกือบแล้วแท้ๆมันอยู่นู่น มันไปอีกแล้วเอ้ย เล็งก่อน เล็งแล้วดัก พุ่งไปดัก อืมสวัสดีน้องบ่าว ก็ มาเทสคนกลายเป็นว่ามาล่าฆ่าหัวเนี่ย อาจจะแหลกหน่อยนะครับพอดีเครื่องผมนั้นมันไม่ได้ดีมาก แถมว่าได้เล่นในคอมซะด้วยเพราะไม่มีคอมจนเกิน โอ้ยไม่โดน ไปแล้วมั้ง อุ้ย ไกลเกิน อาย แม่งวนอย่างเดียวเลย ฉันมีความคิดละ ไอ้นี่ก็หมัดเงือกไอ้นี่ก็หมัดเงือกมึงจะหมัดเงือกทั้งคู่เลยอ่ะโอ้โหโอ้ย อ่า ตีไม่เข้าหรอก เผาทำงาน อืม ตบลงน้ำเลย อืมอืมอืม อืมอืมเกือบ ไปไหนไม่ให้หนี โอ้ย ไปไหนละ อ๋ออยู่นู่น ดักดัก เออ เออเออเออเอาดิเอาดิ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว อุ้ยโอ้ย skill เรียบร้อยเอา ไล่ตั้งนานวิวน้อยเกินเออ เออ ถ้างั้น อ่าในเมื่อเซิร์ฟนี้ โอ้ยโอ้ยกล่อง โอเค อืมอืม อืม เฮ้ยไม่เอาไม่รับ คนโอ้ยเพื่อนจะเต็มแล้วอย่าอย่าใส่ยาไอ้อันนั้นมา อย่าอัดมา ฮะ จากเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วซึ่ง โอ้เซิร์ฟคนไทย แล้วเมื่อกี้คนไทยหรือเปล่า อะไรละ นี่ไง คนมันไม่มี วี สี่ อะเนาะให้ทำไง สู้ไม่ได้หรอก อ่า สู้ไม่ได้จะให้สู้ยังไง อ๋อนี่ไง ไปแต่งตัวคล้ายๆกันเลย ไง โอ้โหไอ้นี่ก็เปิดเขาอย่างเดียวเลย โอ้โหแกนี่แม่ง แกนี่มันชั่วจริงๆ พิมพ์อะไรฉันอ่านไม่ได้ อ่านไม่ได้ เอ้ยบอกว่าอ่านไม่ได้ไง ไม่ใช่คนไทยไหมเนี่ย โอ้ เลิกตามมาสักที ไง ไอ้นี่ก็จะฆ่าคนอย่างเดียวเลยอ่ะ อยากย้ายเซิร์ฟจังเลย อู้ อย่างไรก็แทงเกิดแล้ว กลับมาโลกหนึ่งทันทีผมไม่เห็นอะไรเลย โอ้มองไม่เห็นโอ้ ตายแล้วแหละช่วงนี้ ย่า เย้มันตายแล้วไวยังวะ ไง ไอ้นี่ เอ้ย ไอ้พวกใช้น้ำแข็งนี่มันน่ารำคาญจังเลย ใช่คนไทยไหมนี่ ไฮ ไอ้ยี่มันเงียบเลยเนี่ยมัน มัน มันไม่ใช่เทสโลกหนึ่งแล้วนี่มันโดน พี วี พี ชัดๆใครอยากได้ผลเสือต้อง อะไรเนี่ยต้องใครอยากได้ผลเสือต้องต่ำแล้วตามเรามา <laughs> ไอ้นี่มีพิรุธ ใครอยากได้ผลเสือต้องต่ำอะไรคือต้องต่ำต้องเวลต่ำใช่ไหมแล้วตามเรามาไอ้นี่มันจะฆ่าคนอย่างเดียวเลย เสียงใครพุ่ง อ๋อไอ้นี่ ไอ้ อืม เราอยู่เกาะกลาง ขอคนหน่อย หน่อยครับพี่ ใจเย็นครับให้ผมเคลียร์มอนก่อน อย่า นอนอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโยอ่า อืม ได้ผลแต่อะไรอย่างงี้ ใครอยากได้ <laughs> กูว่าแล้วกูว่าแล้วผมมันต้องมาเอาอ่ะ เอออยากได้ใช่ไหมอยากได้ให้ตามมา ตามมาตามมา ไปกอลิงไปกอลิง ขอผลหน่อย ไป เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ใครเจอใครใครมาก่อนใครมาก่อนคนนั้นได้อ่า อ่าใครมาก่อนได้ ใครถึงก่อนได้นะใครถึงก่อนได้นะ ไอ้คนขอมันมันไปนู่นแล้วนะไอ้คนขออ่ะเอานี่ไงมาแล้วมาแล้ว มาดูสิว่าใครจะมาถึงก่อน อ้าว มันไปไหนบอกไปเกาะลิงมันมันตื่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 น โอ้โหมาดูสิว่าใครจะเหยียบเกาะก่อนใครเหยียบเกาะก่อน ใครเหยียบเกาะก่อน ใครถึงเกาะก่อน ออกมาดิใครถึงเออไอ้นี่ถึงก่อนอ่า แต่ไอ้ไอ้มันไปแล้วนั่นน่ะมันไปแล้วโอ้ย มันไปแล้ว บอกถึงเกาะลิงแม่งไปนู่นเลย เอาไอ้ดีฆ่าเขาอีกโอ้ย ปักสัวเอ้ย ขึ้นมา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 เร็ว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  เฮ้ยนี่เออ เออ ไอ้นั่นได้อ้าว no no เออไม่ต้องห่วงเดี๋ยวสุ่มให้ เอาเอาเอา อ๋ออ๋อเอาให้เขาอยู่อ๋อคนดีนี่หว่า อ่าในเมื่อเจ้าเป็นคนดีงั้นข้าจะให้อะไรตอบแทนเจ้า ต้องเป็นผลที่ เจ้าเป็นคนดี ข้าให้ เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบขอเพียงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วย ทำไมไม่พูดตั้งแต่ต้นคลิป อ๋อ ใช่ลืมไปโดนกวนนี่หว่า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วถ้าใครชอบอยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกก็ ออกมาเลยสวัสดีครับ
เทก็ตัวฉันชอบชอบในศิลปะ ก็ตัวฉันรักรักในอิสระ บางทีก็ friendly บางทีก็ lonely อยากอยู่คนเดียวแบบว่า exactly จะให้ move on.